กวินทร์พลาดเมืองทอง 3 ทีมเต็งคว้าตัว ตองกวินธรรมสัจจานันท์อยู่ระหว่างการกักตัว 14 วัน เตรียมเปิดตัวกับต้นสังกัดใหม่ และอยู่ระหว่างการเจรจาในขั้นตอนสุดท้าย โดยมีกระแสข่าวเชื่อมโยงกับสโมสร เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ด อดีตต้นสังกัดเก่า ที่เจ้าตองสร้างชื่อและเติบโตมา ล่าสุด เมืองทองได้ระบุว่าไม่สามารถที่จะดึงตัวตองกวินมายืนเฝ้าเสาในช่วงเลก 2 นี้ได้ เนื่องจากดัง วาน ลัม นายด่านมือเกาทีมชาติเวียดนามจะยังคงอยู่กับทีม หากไม่มีดีลดัง วาน ลัม ทีมเมืองทองก็ไม่สามารถที่จะดึงตัวเจ้าตองเข้าสู่ทีมได้ ส่งผลให้เมืองทองจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้รักษาประตูในช่วงเลก 2 นี้ จะยังคงเป็นดัง วาน ลัม กับสมพรยศเป็น2นายด่านสำคัญของทีม โดยสำหรับเจ้าตองกวินนั้น อยู่ระหว่างการเจรจาในขั้นตอนสุดท้าย โดยคาด3สโมสรชื่อดังของไทย คือทีมเต็งคว้าตัวไปร่วมทีม อย่างการท่าเรือ เอฟซี ที่ต้องการนายด่านระดับทีมชาติ ไปลุย ACL ในฤดูกาลหน้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเล็งนำเจ้าตองเข้ามาแทนศิวรักษ์เทศสูงเนินที่อายุกำลังจะเข้าใกล้เลข 40 และอีกหนึ่งทีมที่โดดร่วมวงเข้ามา คือทีมในฝั่งปริมณฑล สุดท้ายแล้ว ทีมใดที่จะได้ตัวกวินธรรมสัจจานันท์ไปยืนเฝ้าเสาลุยศึกเลข 2 อีกไม่กี่วันนี้เราจะได้รู้กัน